สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่นานาสาระบันเทิงค่ะ ต้องบอกว่าล่าสุดทายาทบานเย็นรากแก่น นั้นก็ไม่ทอดทิ้งเจ๊กบ เจ้าของโรงงานน้ำปลาร้าหลังเจอมหากาพย์ดราม่าพิมรี่พาย กลายเป็นมหากาพย์ดราม่าจากกรณีของพิมรี่พายและคุณกบ ที่ออกมาร้องเรียนว่าพิมรี่พายเบี้ยวสัญญาในการผลิตน้ำปลาร้า จากที่จะจ้างผลิตเป็นล้านขวด กลายเป็นว่าพิมรี่พายรับไปแค่ สามหมื่น ขวด แล้วยังไม่จ่ายเงินทั้งที่คุณกบลงทุนทำโรงงานใหม่ ออกรถบรรทุกใหม่เพื่อการนี้โดยเฉพาะ ในขณะที่พิมรี่พายก็สวนมาว่าน้ำปลาร้าจากโรงงานคุณกบไม่ได้มาตรฐาน และตนจะรับเพื่อเอาออกมาขายได้อย่างไร และต้องบอกว่าล่าสุดทายาทบานเย็นรากแก่นนั้นก็ไม่ทอดทิ้งเจ๊กบเจ้าของโรงงานน้ำปลาร้าหลังเจอมหากาพย์ดราม่าพิมรี่พาย โดยงานนี้เธอนั้นได้โพสต์ระบุข้อความว่าคนไม่เคยเจอกัน แต่ต้องมาช่วยเหลือกันยามลำบาก เรื่องราวที่ผ่านมาจะเป็นอย่างไรแม่ดี้ขอไม่โฟกัสนะคะ เพราะก็ไม่สามารถรู้ข้อเท็จจริงอะไรได้ แต่ที่รับรู้ได้คือป้ากบเป็นคนซื่อๆและแกมีดีที่ปลาร้าทำปลาร้ามา สามสิบ ปี กับอีกเกือบ สิบ แบรนด์ และตอนนี้แกเป็นหนี้หมดตัว และแม่ดี้ก็เคยอยู่จุดนั้น และผ่านมาแล้ว และเป็นเพราะน้องชายเฮียโอ๊ตพาดา คนจับนาคเป็นคนพามาเจอ จึงพร้อมจะช่วยเหลือกัน คนบ้านเดียวกัน ซอยกันเด้อเอื้อย ถ้าป้ากบจะรอดต้องขายให้ได้ หนึ่งล้านขวด มาช่วยกันของดี ยังไงก็ขายได้ ลุย แฮชแท็กปลาร้า แฮชแท็กปลาร้า แม่ประกาศ แฮชแท็กปลาร้า แฮชแท็กป้ากบเจอกันที่ เจ้าแม่ถูกและดี ขอขอบคุณแหล่งข่าวทีสนิวค่ะ
หากเพื่อนๆชอบคลิปนี้ช่วยกดไลค์ กดแชร์ หรือกดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะ